เรียกฟาวได้ ชนาธิปโอ้โหเตะอย่างนี้น่าเกลียดมากครับ
แดงนี่ครับโอ้โห โดนดิครับโดนดิครับหลังจากนี้นี่ครับเอาแล้วครับ
โอ้โหเล่นน่าเกลียดมากครับลูกนี้
โอ้โหทีนี้วุ่นวายแล้วครับวุ่นวายแล้วครับ ไปเล่นแบบนี้ ของเราต้องปรามกันครับ โอ้ไปเล่นนอกเกม
โอ้โหชนาธิปนี่ยังเจ็บอยู่เลยครับ
โอ้ทีมแพทย์ลงไปดูชนาธิปก่อนนะครับ แล้วก็ด้านข้างต้องห้ามต้องปรามกันนะครับโอ้โห
โอ้โหเล่นแบบ โอ้โหมี
โอ้หมายเลข10ครับ
โอ้น่าเกลียดมากครับ
ต้องเอาออกครับ โอ้โห ถ้าไม่ออกนี่ เรียบร้อยครับ
อันนี้คือคนทำประตูนะครับ
ไม่ใช่ ถ้าไม่ออกนี่ไม่ใช่ประชาชนนะครับประชาทัณฑ์ครับโดนแน่ครับดูอีกที โอ้โห
โอ้โห
เตะน่าเกลียดมากนะครับ
โอ้โหนี่ ใช้คำที่มากกว่าน่าเกลียดได้ไหมครับเนี่ย
โอ้โหถ้าไม่ติดว่าอยู่ออนไลน์
โอ้โห
ใบแดงนี่2ใบเลยครับ โอ้โหเข้าบอล น่าเกลียดมากนะครับ โอ้ไม่แปลกนะเตะไทยถึงโอ้โหขนาดนั้นแล้วชนาธิปไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ โอ้ประเด็นครับน่าห่วงครับ
โอ้ต้องเปลี่ยนเลยครับ
ต้องเปลี่ยนครับอย่างนี้ต้องเปลี่ยนครับไม่เสี่ยงครับ